เป็น แผลนะคะ แผลที่เราเปิดมาแล้วค่ะ แผลแดงดีนะคะ หน่อก็ไม่มีเป็นสี สีขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอายาเราเราเช็ดไปแล้วนะคะ เช็ดแผลแล้วนะคะ บีบดูก็เหมือนไม่อักเสบแล้ว แต่ก็ต้องดูทุกวันนะคะ เนี่ยก็เอาเบตาดีนเนี่ย กรอกเข้าไปในรูเลย เพราะว่าเนี่ยในรูเนี่ยมันโบอยู่นะคะ แต่แผลดีนะคะ แผลดีแบบแผลไม่ไม่เน่าอ่ะ แผลดีนะคะ แผลสดดี แล้วก็พยายามให้เบตาดีนเข้าไปในให้มากที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองใส่ทีค่ะ จูเลีย จูเลียดีนะคะ วิ่งเล่นอะไรกินข้าวอะไรได้ปกตินะ ไม่มีไข้นะคะ เพราะว่าเราผ่าเมื่อคืนนี่ไง เนี่ย แล้วก็เบาบวมด้วยค่ะ ปกติจะบวมมาก แต่ว่าเราก็ต้องลองดูตรงนี้หน่อยเนาะ เนี่ยเหมือนเท้าน้องเหี่ยวลงเยอะแบบเหมือนเบาบวมอะค่ะ เราเอาหน่อออกแล้วเนาะ แล้วก็เอานาโนพ่น ปิดนาโนเมื่อก่อนที่เราจะมาล้างเนี่ย แผลปิดดีจังเลยนะคะ แผลปิดแล้วก็ แต่ว่าเราจำเป็นต้องเปิดแผลอีกหน่อยเพื่อเราจะดูว่าหน่อมัน มันหลุดออกมาหมดหรือยัง สรุปมันยังมีอีกนิดหน่อยนะคะ มีเป็นเศษขาวๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆทีนี้พี่พี่คงต้องดูอย่างเงี้ย จนกว่าแบบ น้องจะ แผลก็ดีนะคะ คือไม่บวมอะ ยุบไปเลย <laughs> พี่ไม่มีอันนี้นะ พี่เอานี่แปะไว้ วันนี้ก็ อาจจะยังไม่ต้องฉีดยาให้น้องนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนพี่ฉีดยาให้ ศูนย์จุดสอง ซีซีนะคะ แก้อักเสบ พี่เอาเอ็กตาชัวฉีด เดี๋ยวแปะแผลก่อนค่ะลูก ค่ะจูเลียโอ้โหหนูเจ็บเหรอลูก เจ็บเหรอคะ หนูเจ็บเหรอคะ จูเลียก็ดื้อเหรอคะ เดี๋ยวพ่นอีกที ปุ๊บปุ๊บ ใช้เทนโซพาร์ทนะคะ พาสเตอร์ยาเนี่ย เอาแบบเหนียวอะค่ะ ดีมาก ใช้สองอันนะคะ พัน อันนี้พันได้อันหนึ่งละ โฟกัสไหมคะ อันนี้เราพันได้ข้างเลยพันอีกอันนึง เมื่อคืนเราก็พันให้สองอันนะคะ ครับ โอ้ย ตกใจหมดเลยใช่ไหม นะคะ ปิดไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้ ดูน้องก็เดินได้ตามปกตินะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่แล้วค่ะวันนี้ ไม่ค่อยกระแพกมาก เดี๋ยวต้องจับเขานะคะ เดี๋ยวโดนหมากัด จะเลียออกไปจากนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนหมากัด เดี๋ยววันนี้ไปก่อน เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อน ต้องลาไปก่อนนะคะ พาจูเลียลาไปก่อนวันนี้ เนี่ยแผลจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ อันเนี้ยวันเนี้ยพี่ พี่รักษาวันที่ พี่ผ่าวันที่สองแล้วนะคะ ดูแผลจูเลียที่ว่าจะหายกี่วันนะคะ หนอ <laughs> ทุลักทุเลมากเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี มี เอฟ ซี อยู่สิบสามคน ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ